อายปริตา
อืม
ซ้ำนี่แล้วกันนามสกุลหลายโพดค่ะ
เธอใส่อีสานนครศิลป์หรือเธอใส่หมอลำไอดอลหรือเธอใส่ดาวซิ่งเออ
ดาวซิ่งจะ แล้วแต่บริบทค่ะ
<laughs> แล้วแต่เจ้าภาพ
แมนค่ะ
เธออยู่กับอีสานนครศิลป์มาจากปี
สามปีซ้ำกันเลยค่ะ
ก็คือตั้งแต่เริ่ม
ก็คือบ้านดาวตั้งแต่เริ่มอยู่ด้วยกัน
แล้วก็ถึกตัวออกมาป่ะเนี่ย
เออ <laughs> ว่าตัวอันนี้อันนี้อยากออกก่อนหมูค่ะเพราะว่าเพราะว่าเฮาล่าดูเพราะว่ามันจะมีเอ่อเราแบบเหมือนเราขาดงานบ่อยใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกว่าให้ให้อันคนที่เขาอยู่ได้โชว์ศักยภาพเขาแล้วเฮาออกมาเฮ็ดในสิ่งที่เฮาแบบว่าโฟกัสตอนนี้ให้ให้ดีก่อนดีกว่าค่ะบ่ได้มีผิดใจกับผู้ใดทั้งนั้นแค่แบบว่าบ่อยากเป็นคนที่แบบไม่อยากเป็นตัวถ่วงวงอืมแต่บางคนก็แบบว่า
เออเออ อืม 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 อืม
ก็มาบ้างไม่มาบ้างไม่เป็นไรคือบางคนเข้าใจเฮาบางคนบ่ได้เข้าใจเฮาเฮาก็เลยรู้สึกว่าเราลงก่อนดีกว่าให้ให้น้องๆได้ได้เฮ็ดหน้าที่หม้องนั้นเป็นนางเอกให้มันเต็มที่
อืม แต่ว่าเขาว่าอายปาลิตากับอีสานนครศรีมันก็คือนางเอกอยู่เลยเธอนางเอกมาตั้งแต่เริ่มต้นวงเลยนะ
ค่ะ
เธอทำไมต้องทิ้งบทบาทการเป็นนางเอกตรงนั้นออกมา
ลูกก็บ่อยากถิ่มค่ะคือเป็นไปได้คือก็อยากอยากอยู่ไปเรื่อยๆคือกันแต่มันมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราต้องเห็นแก่ภาพรวมต้องเห็นแก่ส่วนรวมค่ะ
อืม อืม ฉันอยากเป็นศิลปิน หรือฉันอยากเป็นหมอลำหรือฉันอยากเป็นแบบไหน
เรียกคืออยากเป็นศิลปินนั่นล่ะค่ะอยากอยากออกมาเฮ็ดแบบผลงานเจ้าของอยากออกมารับงานกับหมู่จั่งซี้ค่ะก็
อืม อืม
พยายามสิเฮ็ดเพลงก็คุยกับเฮียหน่อยเฮียก็อ่ากำลังหาเพลงเฮ็ดเพลงให้